สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาเจอกันอีกแล้วครับกับ พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด อยู่กับผมแท็กซี่ครับแล้วก็สวัสดีท่านที่ชมทาง YouTube ทาง TikTok ด้วยนะครับช่อง พี เอ็น เกษตร สองพันสิบแปด เช่นเดียวกันนะครับก็วันนี้นะครับก็ยืนตรงนี้ก็เป็นช่วงฟังเพลินเดินหยิบยา อี พี นี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบสี่ แล้วนะครับที่เรามาเจอกันไม่น่าเชื่อครับแป๊บเดียวนะครับครบหนึ่งสัปดาห์อีกแล้วนะครับผมจะต้องมามีหน้าที่ในการทำคลิปให้ความรู้นะครับกับสไตล์ฟังเพลินเดินหยิบยานะครับ อี พี นี้ อี พี ที่ ยี่สิบสี่ ลองดูซิว่ามีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับอธิบายเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้ครั้งแรกนะครับรายการฟังเพลินเดินหยิบยาก็จะเป็นอ่าเรียกว่าเป็นช่วงที่ทำให้ท่านฟังไปเพลินๆเกี่ยวกับเรื่องยานะครับก็คือจะมีคำถามที่มีการมาถามแอดนะครับทุกทุกวันเลยนะครับเป็นเป็นเรียกว่าเป็นคำถามสดๆทุกๆวันนะครับตั้งแต่เช้าจนมาถึงตอนนี้เราก็จะดูว่ามีคำถามตรงไหนที่มีประโยชน์นะครับจะได้เอามาแนะนำยาให้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ ท่านแรกเลยวันนี้มีคำถามอะไรมานะครับถามเรื่องอ่ามียาแมลงวันทองไหมมีครับอ่ะเดี๋ยวแอดขออนุญาตเดินไปหยิบยามาให้ทุกท่านเลยแล้วกันนะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของยาแมลงวันทองนะครับที่เป็นที่นิยมใช้กันก็คือสารไตรคอฟอนนะครับจากกลุ่ม หนึ่ง บี นะครับเป็นแบบนี้นะครับเป็นผงผงถ้าท่านใช้ก็ประมาณ สองถึงสาม ช้อนแกงต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับหรืออ่าบางคนก็ใช้เรียกว่าหนึ่งกิโลเนี่ยได้น้ำประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลิตรนะครับก็ ฉีดพ่นในช่วงแรกเนี่ยถ้ามีการระบาดก็ประมาณสัก สองถึงสาม ครั้งห่างกัน สามถึงสี่ วันนะครับตัวนี้มันจะมีไอระเหยมีกลิ่นที่ทำให้ไอตัวแมลงวันทองเนี่ยไม่ค่อยชอบนะครับท่านอาจจะใช้สลับกันในกลุ่ม หนึ่ง บี มันก็มีนะ ที่นิยมใช้กันแต่ก่อนนี้ก็ใช้ยาเหม็นนะครับเช่นไดเมโทเอตโอเมโทเอตนะครับหรือแม้กระทั่งพวกกลุ่มไดอะซินอนอะไรพวกนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่ม หนึ่ง บี ที่นิยมใช้กันนะครับ อีกอันนึงนะครับที่แอดอยากให้แนะนำให้ใช้ก็อาจจะเป็นในส่วนของกลุ่ม สิบห้า นะจะมี สอง แบบนะครับ สิบห้า เดี่ยวๆกับ สิบห้า บวก สาม เอ สิบห้า เดี่ยวๆเนี่ยสารลูเฟนูรอนแบบนี้นะครับก็จะมาใช้มาช่วยในการลดการวางไข่หรือคุมไข่ตัดวงจรทำให้ตัวแมลงวัน ฟักออกมาเป็นตัวได้น้อยลงนะครับก็ใช้ได้หรือจะเป็นตัวบวกนะครับเป็นกลุ่ม สิบห้า ตัวนี้จะบวกยาน็อกไบเฟนทินนะเป็นสารโนวานูรอนบวกไบเฟนทินตัวนี้ก็ได้นะครับในส่วนของยาแมลงวันทองแต่เบื้องต้นให้ใช้กับตัวไตรโคฟอนก่อนนะครับแล้วก็เอามาผสมหรือฉีดสลับก็ได้นะครับสองตัวนี้โอเคนะครับเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของยาแมลงวันทองเนาะก็ฟังไปเพลินๆบางครั้งจะเห็นแอดเดินออกไปจากหน้าจอเอ๊ะได้ยินแต่เสียงก็อยู่แถวนี้แหละเดินไปหยิบยาให้ท่านนะครับแล้วก็ มีคนมาถามเรื่องแตงมีปัญหา ลาขนแมวนะครับที่ลูกนะครับตรงปลายปลายตรงที่เป็นดอกที่มันจะแห้งลงไปนะครับก็ แนะนำยาให้หน่อยนะถ้าแนะนำในส่วนของยาก็จะแนะนำหลักๆก็จะเป็นกลุ่มที่เป็นกลุ่มสามนะครับแล้วก็กลุ่มสิบเอ็ดนะเอาสามบวกสิบเอ็ดก่อนแล้วกันตัวแรกที่จะแนะนำนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวนี้กลุ่มสามบวกสิบเอ็ดไซโปโคนาโซนบวก ตัว พีคอกซี่โซบินนะครับตัวนี้เป็นรูปครีมเหมือนกันใช้ได้นะครับในส่วนของลาขนแมวนะแล้วก็เอาอีกสักตัวหนึ่งเนาะเป็นอ่านี่แล้วกัน ทีบูโคนาโซนบวกอะซ็อกซี่โซบินกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดนี่ก็ใช้ได้อัตราใช้พอๆกันยี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับแล้วก็เอากลุ่มอื่นๆบ้างนะครับก็จะเป็นกลุ่มสิบเอ็ดบวก เอ็ม สาม แล้วกันตัวนี้เป็นยาใหม่ๆเลยไตฟ็อกซี่โซบินบวกโพพิเนปนะครับตัวนี้ก็ใช้ได้นะอัตราใช้หนึ่งถุงเนี่ยประมาณน้ำห้าร้อยถึงหกร้อยลิตรนะครับหรือประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนแกงต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับนี่ในส่วนของลักษณะของลาขนแมว <laughs> ลาขนแมวโทษทีนะครับก็เดี๋ยวแอดก็จะเอาขออนุญาตเอาภาพมานำเสนออีกครั้งหนึ่งในรายการภาพนั้นยานี้ก็รอติดตามชมแล้วกันนะครับส่วนรายการฟังเพลินเดินหยิบยาของเราวันนี้เราก็จะฟังไปเพลินๆแบบนี้ก่อนนะครับโอเคนะวันนี้อาจจะไม่ไม่แนะนำให้มันหลายตัวมากเนาะถ้าเอาแค่ว่าสักตัวสองตัวพอเพราะยามันเยอะไม่งั้นมันก็จะซ้ำกันเนาะมันก็จะอาจจะเบื่อแอดได้นะครับอ่ะโอเคนะครับแล้วก็ มีคนถามบอกว่าฉันจะปลูกกล้วยอยากจะป้องกันในเรื่องของหนอนกอ กล้วยนะครับแล้วก็ในเรื่องของอ่าพวกโรคตายพายโรคเหี่ยวอะไรพวกนี้นะครับอ่าเอาหนอนกอก่อนเนาะหนอนกอก็เอาพิโพนิลหรือว่าตัวเบนฟูลคาบก็ได้นะครับอ่าเป็นยาเม็ดโรยที่หลุมเนาะเอาสัก สองถึงสาม ช้อนแกงก็พอแล้วนะครับใช้พิโพนิลก็ได้ใช้เบนฟูลคาบก็ได้พิโพนิลจะเป็นกลุ่มอ่า สอง บี แล้วตัวนี้จะเป็นกลุ่ม หนึ่ง เอ นะอ่าประมาณนี้ถ้าหนอนกอผมว่าไอตัวเบนฟูลคาบอาจจะเด่นกว่าหน่อยนะครับแต่ถ้าเป็นพิโพนิลมันก็จะได้ปวกด้วงด้วยนะครับโอเคอันนี้ในเรื่องของหนอนกอส่วนยาป้องกันในเรื่องของรากเน่าโคนเน่าชุดนี้ยังแนะนำเช่นเคยนะครับกรดฟอสฟอริกบวกกับตัวอ่าโทษทีตัวโพคาโมคาบนะครับเป็นแบบนี้ นะครับก็สามารถผสมน้ำนะครับพร้อม ละลายตัวนั้นหว่านตัวนั้นก่อนนะครับหรือว่าจะใช้เป็นพิโพนิลน้ำก็ได้นะแอดไม่ได้หยิบมาเนาะ ตัวโพคาโมคาบก็ใช้สักสิบซีซีตัวนี้ใช้สักห้าสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรก็ลดให้โชคเลยก่อนที่ท่านจะลงหน่อกล้วยพอปลูกเสร็จอาจจะลดอีกทีหนึ่งเนาะแล้วก็พยายามลดให้ต่อเนื่องสักเดือนละครั้งก็ยังดีนะครับมันก็จะป้องกันในส่วนของโรคตายพายนะครับ รู้สึกจะเกิดจากฟูซาเรียมนะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ หนอนกอนะครับกล้วยได้เลยผสมกันไปได้เลยนะครับ ยาทางเลือกอื่นๆมันก็มีนะครับไม่ค่อยแนะนำบ่อยเท่าไหร่ก็จะมีตัวนี้แนะนำตัวนี้แล้วกันเป็นสารโคโทนฟอร์ดเมทิลนะครับก็ใช้ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่อาจจะแนะนำคู่เมื่อกี้มากกว่าเนาะอ่าโอเค นะครับแล้วก็มีการถามเรื่องของ อยากจะล้างแปลงฆ่าอ่า อะไรนะเครือเถาใช่ไหมครับอ่ะฆ่าเครือเถาเนาะฆ่าเครือเถาก็ต้องเป็นตัวนี้เลยนะครับก็จะเป็นสารฟูล็อกซิเพอร์เมทิลจากกลุ่ม O นะครับเป็นยาฆ่าหญ้าเนาะในตระกูลเถาแบบนี้นะครับก็ท่านก็ฉีดได้เลยถ้าปลูก พืชก็อาจจะต้องเว้นสัก สองถึงสาม สัปดาห์นะก่อนที่จะปลูกพืชนะครับโอเค ต่อไปท่านต่อไปนะครับ มีคำถามอะไรมาถามนะครับ ต้องการยาฆ่าใบแคบในถั่วนะครับถั่วแดงเนาะในถั่วแดงนะครับอ่ะค่ายาฆ่าใบแคบเดี๋ยวหยิบให้นะครับ ยาฆ่าใบแคบอ่ะแนะนำสองตัวนี้แล้วกันนะครับตัวแรกที่อาจารย์แนะนำก็คือฟูอาซิฟอป พีบิวทิลตัวนี้นะครับอัตราการใช้นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ ซีซีต่อน้ำยี่สิบ ลิตรนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นกลุ่มอ่าเป็นเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือสารคลีโทดิมนะครับอ่าตอนนี้แนะนำให้สองตัวมันจะมีอีกนะครับแต่ก็เอาแนะนำแค่สองตัวนี้พอเลือกใช้ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับพยายามฉีดช่วงที่มันยังไม่ออกดอกนะครับหรือถ้าติดฝักไปแล้วก็พอฉีดได้ไม่ค่อยมีผลกระทบอะไรหรอกกับถั่วนะครับแต่ช่วงที่มันกำลังดอกกำลังบานผสมเกสรกันตรงนั้นอย่าอย่าเพิ่งไปฉีดนะครับต้องเว้นช่วงนิดนึงนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ มีเรื่องถามเรื่องผลเน่าเนาะผลเน่าก็แนะนำยาตัวเมื่อกี้แล้วกันนะครับผลเน่าจะมีสองแบบนะครับถ้าเกิดจาก เชื้อรานะครับก็ใช้กรดฟอสฟอนิกตัวนี้นะครับผลเน่าที่เกิดจากเชื้อราและถ้าเกิดมันมีการเน่าเละร่วมมันเป็นแบคทีเรียก็ใช้คู่นี้ก็ได้นะครับก็เป็นแบต เอ็กซ์ ซี ตัวนี้จะเป็นตัว copper oxychloride บวกกับ copper hydroxide รูปครีมเนาะอ่ามันก็จะปลอดภัยในช่วงดอกฉีดผ่าดอกผ่าอะไรพวกนี้มันก็ค่อนข้างได้อยู่นะครับอันนี้รู้สึกจะเป็นพวกตระกูลมะละกอนะหรือจะใช้เป็นพวกยาปฏิชีวนะก็ได้นะถ้าเป็นแบคทีเรียนะครับก็จะเป็นเจนตาไมซินซัลเฟตออกซิเตบวกกับออกซิเตตราไซคลินไฮโดรคลอไรด์ก็ได้หรือจะเป็นคาซูก้าไมซินก็ได้นะครับพอดีของหมดไปนะครับ ต่อมานะครับมีคนมาถามอะไรอีกนะครับ ต้องการ ต้องการ ยาลาน้ำค้าง ปลูกแตงไปแล้วประมาณเก้าวันมีอะไรบ้างนะครับยาที่แนะนำในส่วนของลาน้ำค้างเนาะเอาทีเดียวเลยพูดทีเดียวจะได้จบเลยเนาะจะได้ไม่เยอะมากนะครับอ่ะ โอเคประมาณนี้แล้วกัน ตัวที่เน้นเรื่องของการป้องกันนะครับจะแนะนำสองตัวนี้นะครับตัวแรกคือไดเมโทมอฟครีมนะตัวนี้จะนิยมมากนะครับปัจจุบันสมัยก่อนจะนิยมรูปผงเดี๋ยวนี้เขานิยมรูปครีมกันนะครับตัวต่อมาจะเป็น คอโลทาโลนิลเนาะเป็นกลุ่ม เอ็ม ห้า นะครับบวกกับเมตาเล็กซิลนะ M กลุ่มสี่นะตัวนี้ อ่าเป็นป้องกันรักษาได้นิดหน่อยนะครับพอคราวนี้จะเริ่มเป็นยารักษาแล้วก็จะมีอะไรบ้างก็จะมีไดเมโทมอฟบวกกับอิมิทอกทาดินนะครับกลุ่ม สี่สิบ บวก สี่สิบห้า ประมาณนี้นะครับและอีกตัวหนึ่งเป็นยาใหม่ของญี่ปุ่นนะไซยาโซฟามิดนะครับจากกลุ่ม ยี่สิบเอ็ด นี่คือ ราน้ำค้างใช้ได้แทบทุกพืชนะครับป้องกันจะป้องกันกึ่งรักษาจะรักษาก็เลือกใช้เอาตามนี้นะครับวันนี้แนะนำสี่ตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นหลักๆจะไม่จะได้ไม่ไม่ไม่สับสนเยอะแยะนะครับมันยังมีอีกหลายๆตัวนะยาราน้ำค้างตัวใหม่ๆออกมาแอดเคยได้ยินนะแต่ยังไม่เคยเห็นยานะครับก็มีตัวอะมิซันบอมนะเดี๋ยววันหลังจะหามาเห็นว่าราคาขวดละประมาณ สองพัน มันก็จะแพงหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีพวกสารอีทาบ็อกแซมพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับอ่าโอเคท่านนี้เขาก็มาสั่งยาแอดด้วยนะขอบคุณด้วยนะครับที่มาอุดหนุนกันเนาะโอเคได้เลยนะครับ อ่าคราวนี้อ่ามีขั้นถามเข้ามานะครับเรื่องของมีการระบาดของหนอนในข้าวโพดนะครับแต่ดูแล้วอาจจะไม่ใช่หนอนกระทู้อ่า ลายจุดนะครับอ่าของข้าวโพดนะครับอาจจะเป็นหนอนกระทู้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับข่าวนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นหนอนกระทู้นี่แหละแต่เป็นหนอนกระทู้ผักนะครับบางทีมันอาจจะไม่มีอะไรกินนะครับผีเสื้อมันอาจจะบินหลงทางก็ได้ นะครับมันเห็นข้าวโพดมันก็กินข้าวโพดนะครับถ้าหนอน armyworm ที่เป็นหนอนกระทู้ลายจุดข้าวโพดเนี่ยไอ้ตรงก้นมันจะมีจุดสี่จุดชัดเจนเนาะแล้วก็ตรงหัวมันจะเป็นรูปตัว วาย นะแต่ถ้าเป็นหนอนกระทู้มันจะไม่มีนะครับหนอนกระทู้ผักมันจะไม่มีตำหนิตรงนี้นะครับโอเคนะครับอ่าก็ใช้ยาหนอนทั่วไปเอาอะไรดีหนอนกระทู้เดี๋ยวนะครับอ่ะนิดหนึ่งเริ่มต้นแนะนำตัวนี้เลยเป็นอ่าสปอนเซอร์รายการเราด้วยนะครับอ่าสารตัวนี้เบต้าไซฟลูทรินจากกลุ่ม สาม เอ เอามาบวกกับเมทอกซี่ฟีโนไซด์จากกลุ่ม สิบแปด ยาน็อกเย็นนะครับหัวยาน็อกเย็นบวกกับยาคุมไข่สมัยใหม่นะครับแบบนี้นะครับใช้คู่กันใช้ สามสิบ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซี ตัวนี้ใช้ สิบถึงสิบห้า ซีซี มาบวกกันนะครับก็ได้นะครับหรือท่านจะชอบแบบยาที่เขาบวกมาในขวดเดียวก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้หนอนกระทู้ผักนะครับโนวานูรอนบวกอิดอกซาคาบ สิบห้าบวกยี่สิบสอง เอ ตัวนี้ก็ใช้ได้นะครับหรือถ้าเอาดีๆหน่อยบอกเอาดีๆหน่อยชอบแพงๆหน่อยนะครับก็เอาตัวนี้ไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นสารคอแลนทานิลิโพนะครับ อ่าเป็นตัวนี้ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดับเบิลยู จี จากกลุ่ม ยี่สิบแปด นะครับอ่าอีกสักตัวหนึ่งนะครับยาหนอนยาหนอนอ่ะตัวนี้หยิบตัวนี้ให้นะครับก็จะเป็นกลุ่ม ยี่สิบแปดเนาะบวก สี่ เอ นะ สี่ เอ บวก ยี่สิบแปด ไทอะโคพิดบวกกับตัว อ่าอะไรนะฟูเบนไดอะไมด์นะครับกลุ่ม ยี่สิบแปด เหมือนกันนะครับโอเคนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับหนอนกระทู้นะหนอนกระทู้ผักแต่ดันไปกินข้าวโพดเลยงงไปกันใหญ่ว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่หรือเปล่านะครับยังไม่มีครับยังไม่มีข่าวในการแจ้งเตือนเรื่องของอ่ามีการระบาดของ สายพันธุ์ใหม่ของข้าวโพดนะครับในในส่วนของหนอนข้าวโพดนะตัวนี้เขาส่งรูปมาเดี๋ยววันหลังจะเอารูปนี้ไปนำเสนอในการภาพนั้นอย่างนี้อีกทีหนึ่งเป็นเรื่องของใบจุดแองแทรคโนดนะครับในพริกนะครับก็คือสาเหตุของการเกิดโรคกุ้งแห้งกุ้งแห้งนั่นเองกุ้งแห้งแท้นะครับ เบื้องต้นก็แนะนำตัวเมื่อกี้กลุ่ม สิบเอ็ด บวก สาม เอ็ม เนาะเป็นสารไตฟ็อกซี่โซบินบวกกับโพพิเนตใช้ตัวนี้เลยนะครับนี่คือโรคแอนแทรคโนดเนาะของในพริกนะครับแต่นี่เริ่มเกิดที่ใบก่อนสักพักมันจะลามเข้าผลพริกนะครับหรือเอาตัวนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นตัวนี้ก็ได้เมโนมิโนสโตบินนะครับเมโทมิโนสโตบินกลุ่ม สิบเอ็ด เนาะอันนี้ใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรจะเก่งแอนแทรคโนดนะครับ อ่าเห็นไหมครับอ่าหรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นไตฟ็อกซี่เหมือนกันกับเมื่อกี้นะครับกลุ่ม สิบเอ็ด แต่ไปบวกกับกลุ่ม เจ็ด ฟูโอไพแลม นะครับใช้ สิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรเท่ากันนะครับโอเคแล้วก็จะมีกลุ่มใหม่ๆบ้างนะครับก็จะเป็นกลุ่ม สิบสี่ หายไปหายหายไปนานนะกลุ่มนี้ไดโคแลน นะครับ อ่านี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ได้ในส่วนของ แอนแทรคโนด นะครับแต่ความนิยมรู้สึกว่าเขาเป็นนิยมในพวกหอมนะแต่ก็สามารถใช้ได้นะครับในพริกก็ใช้ได้นะครับโอเคเป็นยาทางเลือกอื่นๆนอกจากกลุ่มสามบวกสิบเอ็ดนะครับโอเคต่อมาเขาถาม เอาอีมาแมกตินไปฉีดมดได้ไหมไม่แนะนำเท่าไหร่เนาะมันไปคนละทางกันมดเอาแบบนี้ดีกว่าครับ กลุ่ม สาม เอ เนาะ แล้วก็ตัว นี้ไปเลยกลุ่ม หนึ่ง เอ นะครับมดเอาประมาณนี้ เดลต้าเมทินนะครับ นี่นะครับยามด มดคันไฟหรือกลุ่มหนึ่งคาบาลิวนะครับใช้สองตัวนี้แหละในส่วนของมดนะก็พอแล้วนะครับหรือจะช่วยใช้พวกพิริมิฟอร์ด นะครับก็ได้นะมันก็จะหายายากขึ้นนะแพงขึ้นด้วยตอนนี้หรือจะเป็นตัวนี้ก็ได้ครับเป็นไซเปอร์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้ก็ได้ ไซเปอร์เมทินเนาะอ่านี่นะโอเคอันนี้คือพวกมดนะครับใช้ได้เลยโอเคไปต่อนะครับ อ่าเรายังพอมีเวลาอยู่วันนี้ยังใช้เวลาไปควบคุมเวลาได้ดีนะต่อมาถามเรื่องอะไรอันนี้ตอบไปแล้วนะครับ อ่าท่านต่อมา อ่าสารต้านไวรัสบอกตอนนี้ของหมดนะครับรอก่อนเนาะเดี๋ยวได้ของยังไงผมจะแจ้งไปนะครับตอนนี้ติดปัญหาโรงงานยังผลิตให้ผมไม่ได้นะโอเค นะครับคนนี้สั่งยาเหมือนเดิมหนึ่งชุดนะครับ คนนี้สั่งเรื่องของยาพริกนะครับก็อธิบายไปถ้าคำถามมันใกล้ๆเคียงกันแอดก็จะอ่านให้ฟังแล้วก็จะข้ามไปนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลากันเนาะมันซ้ำอยู่แล้วไปย้อนดูต้นคลิปได้นะครับ อยากได้ยาที่ ควบคุมเพี้ยแล้วก็คุมไข่ไปด้วยนะ ถ้าเป็นตระกูลเพี้ยนะถ้าเป็นเพี้ยจักจั่นแมงหวี่ขาวแอดแนะนำตัวนี้เลยแล้วกันนะครับมันออกฤทธิ์ทั้งฆ่าตัวคุมไข่ไปด้วยเนาะกลุ่ม เจ็ด ซี สารไพริพ็อกซิเฟนนะครับอันนี้เลยนะครับอ่าอัตราใช้ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นยาคุมไข่ทั่วไปเนาะอาจจะใช้พวกนี้ก็ได้เอามาบวกกันตัวคุมไข่คือสารบูโฟเฟซินอีกตัวหนึ่งของจะหมดไปละไพมิโทซีนอันนี้เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่ม สิบหก บูโฟเฟซินเอามาบวกกับโพพ็อกซัวในกลุ่ม หนึ่ง เอ ก็ได้นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องเพี้ยจักจั่นนะอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าท่านชอบของดีราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับก็แนะนำตัวนี้ สารกลุ่ม ยี่สิบเก้า ไปเลยสารฟอนิคามิด นี่นะครับอ่าประมาณนี้นะครับฟังกันไปเพลินๆนะครับวันนี้ แต่อากาศค่อนข้างร้อนนะเหงื่อเหงื่อแอดออกเยอะมากเลยตอนนี้นะครับอ่าไปต่ออีกสักคำถามสองคำถามนะ เผื่อจะได้ประโยชน์อะไรเพิ่มมากขึ้นนะครับก็มีคำถามมาแบบนี้ทุกวันเนาะแล้วมีถามเรื่องหนอนกอเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะครับใช้สารพิโพนิลได้นะหรือใช้อ่าอันนี้หนอนกอในในอ้อยเนาะหรือจะใช้เป็นกลุ่ม หนึ่ง บี ก็ได้นะเป็นพวกไดโควอสเป็นพวกอ่าไดอะซินอนก็ได้หยิบให้ดูหน่อยก็ได้หยิบให้ดูหน่อยนะครับอ่าอย่างนี้ก็ได้ก็จะถูกตังหน่อยนะครับไดโควอสก็ได้พิโพนิลนะครับก็ได้เมื่อกี้หยิบไปแล้วเนาะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับเป็นไดอะซินอนนี้ก็ได้ นะครับอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ อีกสักนิดนึงสักนิดนึงนะครับอ่าวันนี้รู้สึกจะเน้นเรื่องของยาแมลงเยอะไปหน่อยนะ รู้สึกว่ามาเยอะยาแมลงยาฆ่าหญ้ามีนิดหน่อยนะครับฮอร์โมนอะไรไม่มีคนถามเลยเนาะ โอเคไม่เป็นไรนะครับก็ว่ากันไปตามตามความเป็นจริงนะครับหลายๆท่านก็มาถามเรื่องเทคนิคเทคนิคนะครับในการผสมยาฉีดยานะครับแอดก็ตอบไปให้แล้วนะครับ ถ้าอันนี้ก็จะเน้นเรื่องของการชี้ชัดให้เห็นของเรื่องของยานะครับ อ่าโอเคยาฆ่าหญ้าในนาข้าวเนาะในในอ่าในตระกูลกกแอดก็แนะนำบ่อยๆละนะครับก็จะเป็นพวก สอง ซี ดี อ่า เอ็ม ซี พี เอ หรือจะเป็นตัวเบนทาโซนนะครับตระกูลกกนะ วันนี้จะอาจจะไม่หยิบให้เนาะบอกชื่อสามัญแล้วลองไปหาเอาก็ได้นะครับหรือใครต้องการสินค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ อ่าโอเค แอดช่วยแนะนำสารเปิดตาดอกหน่อยได้ครับอ่าแอดแนะนำแบบนี้แล้วกันนะครับ คู่นี้แล้วกัน อ่าคู่นี้แล้วกันนะครับก็จะเป็นสาหร่ายเนาะอันนี้เอาแบบไม่แพงเนาะสาหร่ายนะครับนำเข้านะ จากตัวนี้จากจากนอร์เวย์นะกับเปิดตาดอกนี่นะครับอ่าใช้คู่กันแบบนี้ ในการดึงดอกนะใช้เอนไซม์บวกกับตัวสาหร่ายนะครับอัตราการใช้อย่างละ ยี่สิบห้าซีซีก็พอนะครับถ้าอยากให้ดอกดีขึ้นอีกนิดนึงนะครับก็ให้ดอกมันดกให้มันติดเยอะๆเนาะก็ใช้อ่าปุ๋ยอ่าสูตรปุ๋ยเกล็ดเนาะห้าสิบอ่าสิบ ห้าสิบ สิบอย่างเงี้ยรวมเข้าไปในชุดนี้ได้เลยนะครับโอเคประมาณนี้นะครับวันนี้ก็จะได้ครบถ้วนนิดนึงนะครับทั้งยาเชื้อราเนาะยาแมลงนะแล้วก็มีเรื่องยาฆ่าหญ้านะครับ แล้วก็ปุ๋ยฮอร์โมนเนาะจะได้ครบกันแบ่งๆกันไปนะครับหลายๆท่านมารอฟังหลายๆเรื่องบางทีก็ ไม่ได้พูดนะครับเพราะว่า มีเราเราจะตอบคำถามตามนี้แล้วกัน อ่าโอเคแนะนำ ผลเน่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปภาพไปให้ดูอีกทีนะผลเน่าบอกไปแล้วเนาะใช้ฟอสฟอรัสตัวกรดอ่าฟอสโฟนิกแล้วกันนะครับอันนี้ถามเรื่องยาไลนิดนึงนะครับไลขาวอะไรพวกนี้นะครับไลแดงด้วยนะอ่ะวันนี้แนะนำสามตัวนี้พอแล้วนะครับเอาตัวแรกก่อนเนาะจากกลุ่ม ยี่สิบห้า เอ นะครับไซอีโนไพลาเฟนตัวนี้นะครับ อ่าอัตราการใช้เริ่มต้นที่ หกถึงสิบ ซีซีต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะครับแล้วก็สารจากกลุ่ม ยี่สิบสาม นะมีสองตัวนะแต่ก่อนมีตัวเดียวนะอ่าตัวนี้สไปโรมีซิเฟนนะครับแล้วก็ตัวใหม่นี้ก็จะเป็นสไปโรไดโคเฟนนะเป็นเป็นญาติพี่น้องกันแล้วกันนะครับเป็นยาใหม่กับยาที่ขายมานานนะตัวนี้กลุ่ม ยี่สิบสาม มีสองตัวอัตราการใช้พอกันเนี่ยสามตัวเนี้ยเลือกใช้ได้เลยสักตัวหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะใช้กลุ่ม ยี่สิบสาม สักตัวหนึ่งอย่างนี้แล้วก็ใช้สลับกับกลุ่ม ยี่สิบห้า เอ อย่างนี้ก็ได้นะครับหรืออันเนี้ยอันเนี้ยราคาจะไม่แพงมากเพราะไซส์มันเล็กนะถ้าเป็นไซส์มาตรฐาน ห้าร้อย ซีซี จะราคาสูงหน่อยนะครับส่วนอีกทางเลือกหนึ่งแอดแนะนำตัวนี้กลุ่ม สิบสอง บี นะครับเฟนบูทาทินออกไซด์นะครับแล้วก็ถ้าอยากให้คุมคุมไข่ไรดีๆให้บวกกับกลุ่ม สิบ เฮกซี่ไฮอะซอกอย่าลืมนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับฟังเพลินเดินหยิบยา อี พี ที่ ยี่สิบสี่ วันนี้ก็เต็มที่นะครับเหนื่อย <laughs> ร้อนแต่ไม่เป็นไรนะครับเพื่อทุกคนแอดทนได้นะครับนะครับก็ท่านใดอยากสนับสนุนนะครับซื้อสินค้านะครับเราก็มีจำหน่ายเนาะบางคนมาถามขายด้วยไหมอย่างเงี้ยโอ้พูดมาจะห้าปีแล้วบอกถามขายด้วยไหม <laughs> ไม่รู้ว่าเพิ่งมาฟังคลิปแอดก็โอเคไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับก็ขายด้วยนะครับก็อย่าลืมสนับสนุนแล้วกันใครที่สนใจหรือว่า ต้องการ support นะครับอยากให้แอดมีกำลังใจในการทำให้ความรู้แบบนี้นะครับในทุกๆวันนะครับก็สามารถโทรเข้ามาสั่งซื้อสินค้าก็ได้เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ หก สี่ สี่ หก หก โทษที ศูนย์ เก้า สอง แปด ศูนย์ หก สี่ สี่ หก หก อ่ะโอเคนะครับแล้วก็หรือจะเป็นช่องทางแชทมาทางข้อความในเพจนะครับหรือทาง YouTube ทาง TikTok ก็ได้นะครับติดต่อเข้ามาทาง ไลน์ ก็ได้ได้หมดเลยนะครับเรามีทั้งระบบโอนและเก็บปลายทางนะถ้าท่านใดสะดวกแบบไหนก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับขอแค่มาบอกกันแล้วกันยิ่งถ้าเป็นลูกค้าอ่าลูกค้าเก่าเนาะแค่บอกเบอร์โทรบอกชื่อนะครับถ้าที่อยู่เดิมก็จะส่งได้เลยนะครับโอเควันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้ดีขึ้นในคลิปหน้านะครับถ้าถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจให้แอดสักนิดนึงนะครับแล้วก็ถ้าเห็นว่าความรู้แบบนี้น่าแชร์ก็ช่วยแชร์กันสักนิดนึงเหมือนกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับคงต้องขอตัวไปก่อนแล้วครับไปแล้วครับสวัสดีครับ